ดิฉันขอกราบนมัสการค่ะมีคำถามอยู่ว่า เมื่อนั่งสมาธิไปได้ถึงจุดหนึ่งเหมือนมี เสียงพูดคุยกับเราในภวังค์ บางทีฉันก็พยักหน้าเอออไปด้วย รู้สึกตัวอีกทีก็ไม่ใช่ของจริงเพราะเรานั่งสมาธิอยู่ แบบนี้ดิฉันจิตหลุดไหมคะ มันก็เลื่อนลอยอ่ะมันเขาเรียกว่าตัวผสมอ่ะ จิตมันไม่ใช่โลภะโทสะโมหะแยกนี่แยกเพื่ออธิบายให้ง่ายๆแต่เวลามันเกิดปฏิกิริยาจริงมันผสม ถึงบอกให้แนะนำคุณไปฟังหมอทางเลือกบาทเดียวท่านอธิบายเรื่องตัวผสมนี้ได้ดีมาก ดีมากจริงๆนะ ท่านถือว่าท่านไม่ธรรมดาต้องมีของเก่าอ่ะ นะ ต้องมีของเก่าแน่นอน จิตไม่หลุดมันก็เคลิ้มไปหน่อยแต่คุณรู้ตัวกลับมา ทุกคนที่เขียนจดหมายมาบอกเนี่ยมันมีสติอยู่นะ มันรู้ตัวไม่ต้องคุณจะเขียนออกให้เป็นเรื่องเป็นราวมาถามอาตมา ยากครับ มันจะผสมกลมกลืนมันจะสับสน แต่ถ้าคุณมีสติ คุณอาจจะหลุดมั่งไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่ง แต่คุณก็กลับมาตั้งหลักได้ถือว่าคุณไม่หลุดคุณไม่รั่วครับ เอาให้แบบตอบแบบธรรมชาติที่คุณ สบายใจอ่ะ ถึงจะหลุดจะรั่วแล้วก็ไม่ต้องไปแหมไม่เราไม่น่าอย่างนี้ไม่ต้องไปขัดเคืองอ่ะ เพราะคุณสร้างความขัดเคืองในใจมากคุณก็อุทธุจะกุกุจจะมาก คุณติดนิสัยตัวนี้เยอะ ขัดข้องขัดเคืองใจ ขุ่นมัว สะสมไปเรื่อยมันก็ตกตะกอนในตัวคุณ นะโยมผู้หญิงผ่านด่านนี้ยาก โยมผู้ชายต้องช่วยครับ ปลอบใจมั่งอะไรบ้าง นะ แล้วอาการแบบนี้เกิดสภาวะกับทุกคนที่ปฏิบัติครับทุกคนค่ะทุกคน นะครับยิ่งจิตตานุปัสสนาเนี่ยคุณจะโดนหนักกว่านี้คุณต้องอย่างเดียวคือไม่มีสมมุติ คุณถึงจะรอด ต้องไม่สมมุติไม่ปรุงแต่งปัจจุบันล้วนๆเกิดดับรูปนาม แล้วก็ต้องอยู่กับสภาวะที่จริงแท้ก็คือพองเป็นพองยุบเป็นยุบ ไม่ใช่พองยุบก็ไม่มีแต่ปากท่องพองหนอยุบหนอ มันไม่ใช่สภาวะที่จริงแท้ที่คุณกำลังดู แล้วมันจะทำให้คุณเลื่อนลอย นะครับ